ทักทายกันทุกคน พาทุกคนมารู้จักหนามงับนะคะ หนามงับ ตายตายเราเรียกหนามงับ กระบี่นะคะครูยายเรียกหนามงับ จังหวัดอื่นไม่รู้เรียกผือ แต่จริงๆแล้วมันคือ ไมยราบกับทุกคน ความพิเศษของหนามงับนะคะพอเราไปเตะเนี่ยมันจะหุบใบทันที นี่ทุกคนมันแปลกมากนะ มันแปลกจริงๆทุกคน อย่าให้เละให้เละ อ่ามันจะหุบขึ้น เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวให้เละแบบ นอนทุกคน มันน่าดูน่าชมมาก มันแปลกนะคะมันเป็นอะไรที่ เออมันไวต่อ มันไวต่อกัน การที่มีอะไรไปทบอืม มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย มันมีอะไรสักอย่างนึงแน่นอนครูยะว่า แต่พอเราไปทบแล้วมัน ใบมันจะ มีการหุบเข้าใน อ่าทุกคน โอ้ไมยราบนะคะไมยราบ หรือน้ำหับ บ้านกับครูยะเรียกน้ำหับ